ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องทองใสพารวยนะครับเอาวันนี้นะครับ คุณพ่อมหาเพิ่นบอกว่าเพิ่นฝันดีนะครับเพิ่นก็ได้จะให้ตัวเลขแนวทางแจแอดไปฝาก เอฟ ซี นะครับพ่ออาจารย์มหาถาวรนะครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่
สวัสดีครับ
พ่อ
ครับสวัสดี
ะ
สวัสดีค่
ครับพ่อมหา
สวัสดีค
ะ
ครับ
รับ
พ่อมาหาเนาะค่ะ
คร
มื้อันี้มาเอาบุญใหญ่เนาะค่ะพ่อ
บ ครับขอบคุณใหญ่
ลูกหูยินพ่อเว้าเรื่องเลขเนาะค่ะ คือว่าหูยินว่าพ่อฝันแหมคือว่าฝันคักแท้ฝันจังใดค่ะ
โอ้ ยพ่อฝันว่าจังซี่นอนฝันไป นอนหลับไป เนี่ย ไปลมบัวย่างไปนี่ ไปลมบัวเบี่ยงขวานี่ล่ะเนี่ย
อืม
ไปลมบัวเบี่ยงขวาพอดีลมแล้วแล้วเป็นหยังน้อนี่ว่าซั่นเว้าอีสานเฮานี่เนาะ
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
เป็นหยังน้อนี่ว่าซั่นก็เลยมาลูบๆค้ำๆเบิ่ง
ลูบลูบ
ป๊าดโธ่แม่นอีหยังน้อไล่อำไอว่าซั่น
อยู่พื้นนี่บ่ค่ะ
อยู่พื้นดิน
อืม
เจ้าว่าพื้นดินอยู่บนบนใดมันดอกไป
ค่ะ
ค่ะ
มาลูบเบิ่งป๊าดโธ่บายมึงเอเล่อยู่โตใหญ่บักใหญ่ๆเอามือมือขวานี่ไปค้ำเบิ่งค้ำเบิ่งค้ำไปค้ำมา
เอาเอามือนี่ไปค้ำ เบิ่งพื้นหมองให้เหยียบ
มองเหยียบป๊าดโธ่
โอ้
มันแม่นอีหยังเนาะว่าซั่นเลยลูบไปลูบมาเว้ยมันคือบ่ติงสิเลยเอามือสองมือนี่ไปจับปาเอามือเบี้ยงเดียวจับบ่ขึ้นมันจะไป
เออ
สองมือนี่โจมขึ้นมาปะโตกบตัวนี้ว่าซั่นว่าร้อนห้องขึ้นแหม
อืม
กบตัวนี้ว่าซั่นป๊าดตัวมันคือตัวใหญ่คักแท้จับมือเดียวบ่อยู่กบ
อืม จับมือเดียวบ่อยู่จับสองมือ
บ่บ่ได้จับขึ้นมาบ่ได้จับสองมือขึ้นมาเลย กบตัวนั้น
ปาดโธ่
เนี่ยพอดีบัดนี้ไปมาฮอดบ้านได้ไปมาฮอดบ้านแล้วแล้วกูสิไปขังไว้ไสน้อว่าซั่นนี่ความฝันเนี่ย
อื มหาหม้อง
<coughs> ไปไว้ซ้ำดำกะย่านมันเต้น
ค่ะ
กะย่านมันเต้นในซ้ำดำมันเพียงกับซ้ำเนี่ยมันเป็นซ้ำซ้ำอ่างหน่อยเนาะ
ค่ะ ค่ะ
กะย่านมันเต้นมันสิแปรเต้นมันเต็มแล้วมันต่อไปเฮ็ดจังไดน้อจังได๋กูสิไปไว้จังไดน้อว่าซั่นเลยย่างไปเขียนคุแดง
ค่ะ
แดงใจไว้ผู้แดงผู้กระถางแดงพลาสติกนี่ล่ะเลยไปใส่พอดีเต็มเต็มก็เลยอัดเลยกับหันเลยอัดเลยกับหันก็เลยว่า โอ้ไปบอกกับยายว่า
อืม
เท้าคอยได้กบบักงี้ว่าซั่นเจ้าขังไว้ใส่อยู่คุน่ะ
อืม
ขังไว้เจ้ายังงำบ่ล่ะบ่งำไว้ละตี้แล้วว่าบ่งำไว้ว่าซั่นก็เลยหูเมียก่อนนั่นล่ะอ่าเท่านั้นล่ะกบบักใหญ่ขังไว้คุแดง
ค่ะ คือ บัดผู้ใดตีเลขให้ค่ะบัดนี้
บัดผู้ผู้มาตีเลขให้มันมาตีบ่คือจังเม็ดเนี่ย
อืม
มาตีไหม
ตตีในความฝันว่าตีอีหลี
เฮ้ พวกมานี่มาบอกจังซี่ล่ะนี่พอนี้มาบอกจังซี่ล่ะพวกที่มาฟังแหม
โอ้ โอ้มาในงานเนี่ย
มาแก้ เอ่อมาในงานบัดนี้มาแก้ความฝันให้เจ้าฟังว่าฝันว่าจังซี่ล่ะโอ้ยเก้าห้าพันนะว่า
โอ
มันผู้ผู้ฝันนี่บ่ว่าจักเม็ดเลยเก้าห้า
้ เก้าห้า
ค่ะ
เพราะว่าบ่ได้เอาเบี้ยงเดียวจับแหมสอง
เขาตีให้
ค่ะ
เบี้ยงโจมขึ้นนี่แหม
อ๋อ
โอ้เอาสองมือจับ
สองมือโจมขึ้นเลยแหมบ่ได้เอาเบี้ยงเดียวคันเบี้ยงเดียวนี่คันว่าเก้าห้าก็สิคืออยู่นี่สองเบี้ยงนี่แล้วแต่สิแปลวางได้วันไป
สองมือ อืม สิสิเป็นหยังล่ะพ่อสองข้าง
นี่ ยังว่า บ่บ่ซั่นนี่
มือสองข้าง
ยังว่านี่แหล้วยังว่ามันสิแปลสิแปลว่าจังได
หรือสิเป็นห้าสองเก้า
ยังว่านี่นี่ล่ะ
พ่อมักบ่ห้าสองเก้า
ห้าสองเก้าติ
เออ มือสองข้าง
<laughs> ยังว่าโจมขึ้นมาจังซี่เลยแหมตัวบักใหญ่เลยเต็มเต็มเหลือมือนี่แต่ปานนั้นมือก็บ่จอดกันมันเอาไป
อืม อืม แต่ว่าเขา
ก็
เขาตีเก้าห้าบ่มักปานใด
เขาตีเก้าหาก็บ่มักปานใด
เออ พ่อมักจั่งใดเอ้า
แต่ว่าโอ้ย
คิดว่าในใจเจ้าของ
ในใจเนาะ
ค่ะ
มือก็เลยว่ามือกูคือสองเบี้ยงเบี้ยงละห้านิ้ว
อืม
เบี้ยงละห้านิ้วทั้งสองทางนี่กบก็กบอยู่แล้ว
ค่ะ
เออกบมันก็เป็นกบอยู่แล้วเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
<laughs> แต่ว่ามือนี่มันก็เป็นมือทั้งอันหาอยู่แล้วเนาะแล้วนี่แหละอันนี้อันสำคัญอยู่
อืม
ให้แปลเอาไปแต่ว่ากบมันก็เป็นกบอยู่แล้ว <laughs> ยังว่านี่แหละ
เก้าห้าห้าบ่พ่อ พ่อมักบ่เก้าห้าห้า
นี่เบี้ยง ยังว่านี่
อืม
มันแต่ว่าเลขตัวนี้ที่บ่แม่นเลขบนเด้
คือ ฮะ
เลขล่าง
เป็นเลขล่าง
เลขล่าง
เน้นล่าง
มันอยู่พื้นเด้
อยู่พื้น
มันอยู่พื้นเด้โจมเอาหยอกจากพื้นมาใส่คุไว้
อืม เก้าห้าห้า เก้าสองห้า จั่งซี้คือบ่พ่อ
<laughs> ยังยังว่านี่เนาะมันโจมมาขึ้นมาสิเนาะจังผู้ผู้แปลนี่ก็แปลบ่ได้ปานใดเพราะว่าบ่เคยถือเลข
อืม ห้าห้าเก้า
ค่ะ
บ่เคยถือถือเลข
ตีตัวใดน้อบาดนี้เนาะ
<laughs> ให้ให้ให้คุณเธอแปลเอาเลยมันเอาไว้
ค่ะ
<laughs>
แปลเบิ่งเนาะค่ะ
เออแปลเบิ่ง
เพราะว่าพ่อบ่ บ่ บ่ซื้อเลข
บ่บ่บ่ซื้อ
บ่ซื้อเออ
บ่ซื้อเลขเออบ่
บ่ซื้อ มีแต่อั่นฝันให้เขา
มีมีแต่ฝันให้เขาซื้อเลขก็บ่ซื้อเหล้าบ่กินยาบ่สูบ
โอ้ คือว่าอั่นเฮา เฮาเป็นผู้ฝัน
ค่ะ
อั่น
ครับ
ผู้เขามาฟังไทบ้านนี่เขาสิเป็นผู้ตีผู้ซื้อเอา
เขาเขาตีเลย
ค่ะ
โอ
ไอ้ว่าฝันให้ฟังแล้วบ่ทันจบเขาตี
้
อืม
ไปก่อนแล้วแม่หาเก้าหา
อ๋อ ค่ะ
<laughs> โอ้ยน้อง
แสดงว่าเขาตีเป็น
ว่าซั่น
ฝันฝันยังไม่ทันจบก็ตีให้แล้ว
<laughs> เขาตีเลยแม่
เก้าห้าล่าง ก็คืออยู่ได้ล่ะพ่อ
เออ
กบกะห้ามือกะ
มัน
โอ๊ย กบกะเก้ามือกะห้าเนาะ
แล้วกบก็เป็นกบอยู่แล้วเนาะ
อืม
เออ
แต่ว่ามือสองข้างนี่ติ
แต่พ่อ
นี่นี่อันนี้
สิบ่เก้าสองห้าบ่อีพ่อ
เอา เก้าสองห้า
ยังว่ามันอยู่พื้นนี่บัดนี้เนาะ
อืม อยู่พื้นก็ให้เขาตัดเหรียญเอาแล้วสองตัว
มันอยู่พื้นดิน นะ
ตัดเอาเลยค่ะสองตัว
หักเอาเออ
ค่ะ
อืม
ค่ะพ่อแม่พี่น้องก็ตีเขามาซอยกันเด้อค่ะ
นะ
ทางบ้านพ่อเพิ่นกะ
เออ
เพิ่นน่าน่าสิเป็นเก้าห้าเนาะพ่อที่พ่อมักเนาะ
ครับครับครับ
อืม เก้าห้าห้า
เออ
แต่ว่าฝันคักอยู่เด้เนาะค่ะ ฝันว่าได้ได้
โอ้ยฝันคักอยู่จนเลยไปขังใส่คุแดงพุ่นนี่
อืม โอ้
คุกับคุแดงซั่นนี่
กบยักษ์
กบใหญ่กบใหญ่สองมือส่วน
กบใหญ่ กบมือส่วนจังซี่แหมส่วนสองมือเอาเบี้ยงเดียวนี่ขึ้นเอาไปเอานี่เอาบ่ขึ้น
อืม มันบ่ขึ้น
บ่ขึ้นมันจับบ่ได้
แสดงว่าเลขสิสามตัวบ่จ้า
อายุพ่อเท่าไหร่ครับผม
<laughs> เดี๋ยวนี้ติ
เออครับผม
ค่ะ
ปีเกิดปีเก้าสิบเอ็ด
อืม
ก็ได้เจ็ดสิบสาม
เจ็ดสิบสาม
เจ็ดสิบสามพ่อืเป็นผู้ยก
อ ม พ่อเป็นคนยกนี่
หรือสิ
เจ็ดสิบสาม
เจ็ดสิบสามเอาอายุใส่ไปนำเพราะว่าพ่อเป็นผู้ยกเราเป็นผู้ใดเนาะ
ครับ
ใช่ครับ
แต่ว่าเลขอยู่รถออกทุกงวดทุกงวดดิ
ตัวใดล่ะพ่อเลขรถ
ตั้งแต่เก้าห้าสามแผ่นสามสิบเจ็ด
อื
หายังยังออกทุกงวดทุกงวดยังอยู่นี่เนี่ย
ม อืม ยังตัวใดพ่อ
ยังตัวบ่คือยังเป็นสองศูนย์
ว้าย
เอา
ทะเบียนรถอันเฮาเลยล่ะ
<laughs> ยังตัวบ่คือ เฮ้
ทะเบียนรถเบิกทรัพย์หรือสองศูนย์
บ่มีบ่มีทะเบียนแต่ว่าบ่มีทะเบียนรถเลข
บ่อันตรงกับทะเบียนเบิกทรัพย์ออกรถมาใหม่ถ่ายสองศูนย์
เด้อ เออ เตี้ย
แม่น
สองศูนย์แม่นี่แหม
แม่นค่ะ
สองสองศูนย์แหม
ออกทุกงวดเลยทะเบียน
อืมสอง
อยู่ได้
รถพ่อเนี่ย
ออกมาทุกงวดสามงวดแล้วมายังอยู่สองศูนย์บ่ทันออกอยู่หั่น
ยังอยู่สองศูนย์ออกทุกงวด
โอ
ออ้กทุกงวดนี่
อืมรถสามล้อคันนี้บ่พ่อ
เออเนี่ยสามล้อนี่
อืม
ลูกสาวซื้อให้
ค่ะค่ะ
ครับผม
ลูกสาวอันเอานี่บอกเอาจังซี่ล่ะหังบ่เอาพ่อขี่ไปเขาบ่เห็นโซเฟอร์
เอาค่ะ อืม อื
<laughs>
ม
โอ้ถูกมาทุกงวดนะพ่อเนาะโอ
เออ
แต่ว่าพ่อมาร่วมบุญบ่แม่นคนบ้าน
้
มาเพิ่น
นี่ดอกมาร่วมบุญ
อยู่บ้านห้วยแสงเขาเพิ่นจันนิค้มนี่เพิ่นไป
โอ ค่ะ มีเบอร์โทรบ่ค่ะบัดนี้
ไป มีอยู่เพิ่นไปเซิ้นมาให้มาเซิ้นพระเวท
โอ้ ค่ะ ขอเบอร์โทรไว้
เออเออ
คุณพ่อเป็นผู้เส้นประเวทพร้อมแม่นบ่ครับ
แน่พ่อบัดนี้สิได้โทรหาง่ายๆ
มาเซิ้นพระเวท
เบอร์พ่อเบอร์หยังค่ะ
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
ห้าเจ็ดสอง
ห้าเจ็ดสอง
ห้าเก้าห้าสอง
ห้าเก้าห้าสองค่ะ
ครับ
พ่อมาหาเนาะ
มาหาเนาะ
พอถาวร
อันผู้ใดตีเป็นตัวใดโทรบอกพ่อก็ได้เนาะค่ะเนาะ
ครับ
ครับครับ
ว่าสิเป็นตัวใดหรือว่า
พวก
ครับ
กับคอมเมนต์ใต้คลิป
ครับพวกผมก็ขออนุญาตถ่ายทำ
ค่ะ ค่ะขออนุญาต
ครับ
เห็นถ่ายถ่ายเห็นหน้าพ่อนะครับผม
เออ
ครับก็จะได้นี่นะ
โอ้ยโอ้ยคน
บอก
โชว์ความหล่อของพ่อมหา
คนบ่รอ
คนบ่รอดิ
ได้ออกเออได้ออกหน้า
คนรอถึงตัวพ่อ
ครับได้ออกกล้องพ่อ
ออกกล้องเด้อค่ะลง YouTube ให้
โอ้ยบัดนี้สิคักแล้วเนาะเออ
เอฟ ซี ทั้งบ้านได้
เออ
แบ่งปันเนาะเป็นแนวทางเนาะค่ะ คุณพ่อเพิ่นฝัน
ครับครับครับอืมอืมครับครับ
แต่ว่าเพิ่นบ่ซื้อดอกเพิ่นให้
ครับผม
เออ
แต่หมู่ซื้อหมู่ตีเอาเนาะ
เออ ครับ
ค่ะ ขอบคุณคุณพ่อมหาหลายๆ
ครับ
ครับ
ค่ะ
ขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณหลายๆ
ครับพ่อครับ
ขอบคุณครับครับครับ
ครับคุณพ่อครับ ครับนี่ก็เป็นตัวเลขแนวทางของคุณพ่อมหาถาวรนะครับเพิ่นบวชโดนนะครับ จนได้เป็นมหาประโยคซีนะครับนะ เอฟ ซี ทุกท่านครับ แต่ว่าเพิ่นบ่มักซื้อ หวยซื้อเบอร์ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลบ่กินเหล้าเมายานะครับ เพิ่น เคยบวชเคยปฏิบัติมานะครับแต่ว่าเพิ่นก็เล่าความฝันให้ฟัง นะครับในครั้งก่อนๆมาเพิ่นก็เล่าความฝันแบบนี้ก็มีผู้เพิ่นได้โชคได้ลาภกับคุณพ่อมหามากก็ มีหลายคนหลายท่านเพิ่นก็ จึงแนะนำนะครับให้รู้จักกับพ่อตามหา ถาวรนี่นะครับ พวกแอดก็เลยมาถามพ่อตาพ่อตาก็เลยเล่าแต่ความฝันให้ฟัง นะครับแล้วก็ให้ตีเอาเองนะครับซึ่งพ่อตาเพิ่นบอกว่า เพิ่นฝันว่าได้กบใหญ่นะครับยกมือเดียวบ่ขึ้นก็เลยได้ใส่สองมือ ยก กบนั้นใหญ่นั่น จึงขึ้นได้นะครับจึงได้ ตีเป็นตัวเลขแนวทางให้ เอฟ ซี นะครับเก้าห้าแล้วก็เก้าสองห้านะครับเพราะว่าใส่สองมือยกเนาะครับเนาะหรือว่า เอฟ ซี ท่านใดจะตีเป็นตัวเลขแนวทางใดก็พินิจพิจารณาเอานะครับ ซึ่งพ่อตาเพิ่นก็อายุเพิ่นก็ได้เจ็ดสิบสามปีแล้วเนาะครับเนาะอายุ เจ็ดสิบสามปีนะครับแต่ว่า พ่อตาเพิ่นบอกว่าป้ายทะเบียนรถอยู่ที่บ้านเพิ่นมักจะออกดีดีนะครับ ซึ่งพ่อตาเพิ่นก็บอกว่า เหลืออยู่ที่สามล้อนะครับเหลือสองศูนย์หางเดียวแอดก็เลยลงให้เนาะครับเนาะ เอฟ ซี ทุกท่านครับ มักชอบก็จัดนะครับเออ ขัดก็ผ่านนะครับ นี่แหละครับ เก้าห้าเก้าสองห้าเจ็ดสามสองศูนย์นะครับ มักชอบก็หยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไว้นะครับถ้าบ่มักว่าชอบก็ ผ่านได้เนาะครับเนาะ เอฟ ซี ทุกท่านครับ สำหรับตัวเลขแนวทางของพ่อตามหาถาวรนะครับ ซึ่งพ่อตานะครับเพิ่นก็ได้ เชิญมา ร่วมในงานบุญมหาชาติหรือว่าบุญพระเวท นะครับเนาะซึ่งจะมี การ เชิญพระเวทเข้าเมืองหรือว่า พิธี มีพิธีกรรมต่างๆนะครับเพิ่นก็เลยเชิญให้พ่อตา มหาถาวรนี่มาเป็นผู้นำพา พระญาติพระโยมพระ พระออกไม่ตน ทำพิธีเนาะครับเนาะ ก็เป็นโอกาสอันดีนะครับพ่อตาเพิ่นก็ให้ตัวเลขแนวทางในความฝันแบบนี้นะครับเพิ่นก็บอกว่าตีเอานะครับ เอา เอฟ ซี ท่านใด คิดจังใดกับพี่นิพิจารณาเอานะครับมักชอบก็หยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไว้เลยทางช่องสนับสนุนให้หยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลเพียงเท่านั้นนะครับ บ่ได้มอมเมาให้ลุ่มหลงในการพนันสิ่งอื่นแต่ประการใดนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้ความลาพาจากพี่จากน้องไว้เพียงแค่นี้ นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขกันทุกทุกท่านนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไปแจ้งเตือนไว้ เพื่อจะได้รับคลิปเด็ดๆและข่าวสารดีๆจากทางช่อง นะครับ สำหรับคลิปนี้ ขอกล่าวคำว่าสวัสดี มีโชคมีชัยกันทุกทุกท่าน สวัสดีครับผม